สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ หันมาโฟกัสสิ่งดีๆ แม้เล็กน้อยแต่ละวัน เพื่อเพิ่มพลังจัดการวิกฤตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้พลังของชาวเมษอยู่ในจังหวะของการปิดจบสิ่งเก่า เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อย่างสวยงาม เหมือนคุณกำลังเดินมาถึงจุดที่มองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างที่ผ่านมามีความหมาย ทุกประสบการณ์ทั้งดีและร้าย ล้วนเป็นบทเรียนที่พาคุณมาถึงตรงนี้ได้อย่างเข้มแข็ง ไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้มีพลังแห่งความสำเร็จ การทบทวน และความรับผิดชอบที่มากขึ้น มันคือสัปดาห์ของการเติบโตทั้งภายนอกและภายใน พลังแรกมาจากไพ่ The World ไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย และการปิดวงจรบางอย่างในชีวิตเพื่อเปิดประตูใหม่ คุณอาจกำลังจะจบโปรเจกต์หนึ่งงานใหญ่ หรือได้รับการยอมรับจากสิ่งที่คุณตั้งใจทำมาอย่างยาวนาน สำหรับบางคน นี่คือช่วงเวลาที่จะเห็นผลของความพยายามที่สั่งสมไว้ ไพ่บอกว่าคุณได้เรียนรู้จากอดีต และตอนนี้คุณพร้อมจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ในชีวิตด้วยหัวใจที่มั่นคงกว่าเดิม ต่อมาไพ่หกถ้วยได้เข้ามาเติมความอบอุ่นในพลังของคุณ ไพ่ใบนี้พูดถึงความทรงจำดีๆ การกลับมาของคนเก่า หรือสิ่งที่เคยทำให้คุณมีความสุขในอดีต คุณอาจได้กลับไปเจอเพื่อนเก่า คนที่เคยมีความผูกพัน หรือได้มีโอกาสกลับไปทำสิ่งที่คุณรักอีกครั้ง มันเป็นพลังที่ช่วยเติมเต็มหัวใจ และทำให้คุณรู้ว่าความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ แต่อยู่ที่ความเรียบง่ายและความจริงใจที่อยู่รอบตัว บางคนอาจได้ข่าวดีจากคนในครอบครัว หรือมีช่วงเวลาที่ได้พักใจจากคนใกล้ชิด และเมื่อมาถึงปลายสัปดาห์ ไพ่สิบไม้เท้าได้บอกถึงพลังของความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณอาจรู้สึกว่ามีภาระมาก หรือมีสิ่งที่ต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกัน ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว แต่มันกำลังเตือนให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาที่ต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิต บางเรื่องอาจต้องปล่อยวาง หรือขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง อย่าพยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพราะแม้คุณจะเข้มแข็งแค่ไหน มนุษย์ทุกคนก็ต้องการพื้นที่หายใจ การผ่อนแรงบ้างในตอนนี้จะทำให้คุณเดินต่อไปได้ไกลกว่าเดิม เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้งสามใบ The World หกถ้วย และ สิบไม้เท้า ไพ่กำลังบอกว่าชาวเมษกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต จากความสำเร็จไปสู่การเริ่มต้นใหม่ จากความทรงจำเก่าสู่แรงบันดาลใจใหม่ และจากภาระหนักสู่ความเข้าใจในขีดจำกัดของตัวเอง ไพ่ชุดนี้คือสัญญาณของการเติบโตที่แท้จริง การรู้จักขอบคุณสิ่งที่ผ่านมา และเดินหน้าต่อด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆ ให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆ ของเพื่อนๆ ไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆ จากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการทำนายแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ